อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงของหน้าต่างกอทนะครับในบรรยากาศของตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายทำของเราเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีการนะครับโดยการผ่านซูมนะครับซึ่งวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันเจาะประเด็นนะครับในเรื่องของกิจการฮาลาลแต่ผู้ที่ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านเป็นหัวหน้าวิชาการส่งเสริมระบบคุณภาพฮาลาลฝ่ายกิจการฮาลาลคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับคุณสมศักดิ์ ซูโอะครับสลามอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์
ครับ ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คุณสมศักดิ์ครับช่วงนี้นะฮะในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการนะฮะที่เราจะคุยกันผ่านซูมนะครับก็
ครับ
อยากจะอยากจะให้คุณสมศักดิ์เนี่ยพูดโดยภาพรวมซะก่อนนะครับเกี่ยวกับภารกิจนะฮะ ของฮาลาลในเรื่องของการส่งเสริมระบบคุณภาพฮาลาลนะโดยภาพรวมเป็นยังไงครับอันนี้ครับ
ครับในในส่วนของ งาน กิจการฮาลาลเราเราเราใช้คำว่ากิจการฮาลาลของประเทศไทย ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น หน่วยงานกลางหรือหน่วยงานหลักการรับรองฮาลาลของประเทศไทยนะครับซึ่งนโยบายการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลเนี่ยรวมถึงระบบคุณภาพต่างๆก็จะออกไปจากฝ่ายกิจการฮาลาลสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยไปสู่ส่วนของฝ่ายกิจการฮาลาลสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศนั่นเองฉะนั้น
ครับ
งานส่วนใหญ่ของคณะกรรมการกลางเนี่ยเรา เรียกได้ว่าจะต้องทำทุกๆในมุมของงานด้านกิจการฮาลาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานมาตรฐานการรับรอง งานส่งเสริมในเรื่องของบุคลากรนะครับงาน ส่งเสริมและสนับสนุนในด้านของผู้ประกอบการฮาลาลและก็ที่สำคัญที่สุดนั่นคืองานของการตรวจสอบและรับรองครับ
อืมครับผมนั่นก็คืองานโดยภาพกว้างนะฮะของภารกิจนะฮะที่เราจะต้องทำจริงๆแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน
ครับ
มุสลิมเนี่ยนะครับที่ได้รับประทานอาหารหรือบริโภคอะไรก็จะดูตราสัญลักษณ์นะฮะ
ครับ
ของฮาลาลนะฮะอันนี้เราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ที่ได้รับการรับรองฮาลาลนะครับที่ ได้มาขอการรับรองฮาลาลจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ย มีทั้งหมดกี่ผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นเป็นแยกเป็นบริษัทยังไงมากน้อยขนาดไหน
ครับณ ณ ขณะนี้นะครับ
ครับ
ผมขออนุญาต ก่อนที่จะนำประเด็นปัญหาตรงนี้ตามถ้าท่านผู้ดำเนินรายการได้ได้ได้สอบถามเนี่ยผมผมอยากให้ให้เราได้ได้ทราบก่อนว่า
ครับ
การรับรองฮาลาลในประเทศไทยจริงๆของของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูตามประวัติที่ที่มีการรับรองมาเราจะเห็นได้ว่ามันมีอายุที่ยาวนาน มากกว่า เจ็ดสิบ
อืม
ปีที่ที่ที่ผ่านมาในประเทศของเรา แต่ว่า
ครับ
ในบริบทขององค์กรที่รับรองณช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะใช้องค์กรที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านศาสนาอิสลามโดยการนำของท่านจุฬารัฐมนตรี
อืม ครับ
พอมาในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยครับอาจารย์
ครับ
มันจะเป็นช่วงแห่งการประกาศใช้พระราชบัญญัติการบริหารองค์กร
ฮะ
ศาสนาอิสลามปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยก็เรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้ก็ประมาณ
ครับ
ยี่สิบสี่ ปี ที่องค์กรคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเราขับเคลื่อนมาในเรื่องของการรับรองก็จะทำให้เห็นว่าตั้งแต่ปี
ครับ <coughs>
สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผู้ประกอบการที่เข้าสู่การรับรองฮาลาลของเราเนี่ย มีมีเป็นเรียกได้ว่าณตอนนี้ก็คือเป็นหมื่นรายเลยที่รายชื่ออยู่กับเรา
ครับอืม
แต่ว่าผู้ประกอบการต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะเลิกเลิกกิจการไปบ้างอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับแต่ว่าในส่วนที่เราดูแลรับผิดชอบตอนนี้จริงๆก็คือประมาณ
เหรอครับ อืม
ห้าพัน กว่าผู้ประกอบการที่เรารับผิดชอบดูแลในขณะนี้นะครับ
อืม ครับผมฮะ
ซึ่งห้าพัน ผู้ประกอบการเนี่ยแต่จะมีผู้ประกอบการอีกส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ประกอบการที่ไม่มีโรงงานผลิต นะครับก็คือไปจ้างโรงงานอื่นผลิต
อืม อ๋อครับผม
แต่แสดงว่าก็จะทำให้นิติบุคคลของผู้ที่เข้าสู่การรับรองฮาลาลเนี่ยก็มีจำนวนมากขึ้นนะครับอีกประมาณ
ครับ อืม
สองพัน กว่ารายรวมแล้วประมาณอยู่
อืม
เจ็ดพัน กว่าผู้ประกอบการนะครับใน
ครับ ครับอืม
ที่เราดูแลรับรองอยู่ณปัจจุบัน นะครับก็เลย
ครับ
ทำให้เป็นผลทำให้นะครับผลิตภัณฑ์ที่มีการรับรองฮาลาลในปัจจุบันเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมีมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันนี้ครับ
อืมครับครับครับอืมปัจจุบันเอ่อที่บอกว่าสองพันรายเนี่ยที่เขาเรียกกันว่า โอ อี เอ็ม อะไรอันนี้หรือเปล่าฮะใช่ไหม
ในลักษณะของ โอ อี เอ็ม ฮะเป็นผู้ประกอบการในส่วนของผู้ว่าจ้าง
อ๋อ เป็นเป็นการจ้างบริษัทไปผลิต
นะครับ จ้างบริษัทครับก็คือ
อืม
หนึ่งนิติบุคคลเป็นเป็นผู้ผลิตอีกหนึ่งนิติบุคคลเป็นผู้ขาย
อ๋อ
ฉะนั้นในเงื่อนไขของคณะกรรมการหรือการรับรองฮาลาลของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการให้เกิดกระบวนการความรับผิดชอบในผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆซึ่งมันจะเป็นการแยกนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
นิติบุคคลของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของใครผลิตที่ไหน
อืม
มันก็จะมีความชัดเจนในด้านของการตรวจสอบนะฮะและการควบคุมรวมถึงอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการ
ครับ
รักษาสถานภาพของผู้ผลิตไม่ให้เกิดนะฮะข้อเสียหายจากการทำความผิดของผู้ว่าจ้าง นะครับเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะว่า
อืม ครับ
ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงฮะอาจารย์ว่า
ครับดีครับครับ
ในส่วนของของผู้ว่าจ้างเนี่ยสมมุตินะฮะเราเป็น
ฮะ
เป็นเป็น modern trade แล้วกันเราไม่มีโรงงานผลิตแต่เรามีสินค้าเยอะแยะเลยเราไปจ้างโรงงานกอเนี่ยเป็นผู้ผลิตสินค้าทีนี้ผู้คนผลิตกับคนขายคนละคนกัน
ครับ อ่าครับ ครับ
ทีนี้คนขายเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยจะรู้หลักเกณฑ์เงื่อนไข
ครับ
การควบคุมการผลิตนะครับตลอดห่วงโซ่ของการผลิตแต่พอไปถึงกระบวนการขายเนี่ยมันเป็นการขายที่ผิดต่อข้อกำหนดของคณะกรรมการกลางเช่น
ครับ ครับ ครับใช่
ผลิตภัณฑ์ฮาลาลของเราแต่
อืม
Modern Trade เอาสินค้าที่ฮารอมก็คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่อนุญาตตามหลักการ
ไปวางปะปนกัน
ใช่ครับไปขายเป็นโปรโมชั่นส่งเสริมการขายลักษณะนี้
อืม
นั้นมันผิดต่อข้อกำหนดพอผิดต่อข้อกำหนดปุ๊บทำยังไงครับ ก็จะทำให้เกิดการยกเลิกฮาลาลทีนี้ คนที่จะถูกยกเลิกฮาลาลก็คือคนที่เป็นคู่สัญญากับคณะกรรมการกลางสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่า
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
คนที่เป็นคู่สัญญาไม่ใช่คนทำผิด
อืมแล้วเอาไงอย่างนี้
คนที่ทำผิดก็คือผู้ขาย ก็เป็นคนละนิติบุคคลกันทำยังไงคณะกรรมการก็จึงมีนโยบายในการที่จะให้
<laughs> ครับ
เจ้าของแบรนด์สินค้าเนี่ยครับขึ้นทะเบียนฮาลาลเพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการจัดจำหน่าย
ครับ ฮะ
เนื่องจากว่าการขอรับรองฮาลาลเนี่ยมันจะแตกต่างกับการรับรองผลิตภัณฑ์ในมาตรฐานอื่นๆหรือในระบบ
อืม อืม
คุณภาพอื่นๆคือเราจะรับรองตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงนะครับกระบวนการขายนะครับของผู้ประกอบการอันนี้เพื่อต้องการให้
ครับ อืม อ๋อ นั่น นั่นแสดงว่า แสดงว่า Modern Trade ก็ต้องขึ้นรับรองฮาลาลด้วยหรือเปล่าฮะผมเข้าใจถูกไหม
ครับ Modern Trade ก็ต้องขึ้นขึ้นรับรองฮาลาลในในแบรนด์สินค้าของของ
อ๋อ
Modern Trade นั้นๆครับปัจจุบันก็มี
อ๋อครับครับอืม
Modern Trade ใหญ่ๆที่เป็นหลักๆของประเทศไทยก็เข้าสู่การรับรองฮาลาลหมดครับ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่าเป็นการ protect เป็นการป้องกันเลยนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเรียกว่าผู้บริโภคเนี่ยสบายใจได้อย่างนี้ถ้าถ้าที่คุณสมศักดิ์พูดอย่างนี้
ใช่ครับ ครับเป็นเป็นนโยบายการควบคุมระบบคุณภาพความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ฮาลาลตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนั่นเองก็คือการนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สู่ผู้บริโภคอย่างมั่นใจ
อืม อืม
แม้กระทั่งถ้าถ้าอาจารย์มี
ครับผม ฮะเชิญ
มีโอกาสในการที่จะไปเดินในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าในโมเดิร์นเทรดอาจารย์ก็จะเห็นว่าเขาจะมี
อ่าครับ ครับ
section ที่เป็น เนื้อสัตว์ฮาลาลแล้วก็มีการแยก
อืม
พื้นที่ของการจัดจำหน่ายแยกพนักงานแยกอุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริการเนี่ยครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
ครับ ครับผมฮะได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการพัฒนาถึงขนาดที่ว่าถ้าหากว่าเราไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆตามเชลฟ์ที่วางสินค้าสามารถที่จะตรวจสอบได้เลยไหมครับว่าเอ๊ะอันนี้หมดอายุไหมอะไรยังไงแบบไหนซึ่งจริงๆวันหมดอายุหรืออะไรเนี่ยเขามีตามหลักมาตรฐานเขาอยู่แล้วล่ะตอนนี้เคยมีปัญหาว่าเอ๊ะหมดอายุแล้วก็ยังมาวางอยู่หรืออะไรประมาณนี้เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเราเองไหมฮะ
ครับผม ครับในในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นเป็นการพัฒนา
เบื้องต้น อืม
การรับรองฮาลาลของสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับที่มาถึงจุดที่เราใช้เทคโนโลยีนี้เป็นตัวช่วยให้กับผู้บริโภค
ครับ อืม ครับ ครับเออครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่มีขายในท้องตลาดแล้วมีการเอาโลโก้หรือเครื่องหมายรับรอง่ฮาลาลเนี่ยครับอาจารย์ไปติดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าจริงแต่มันหมดอายุหรือเปล่าอย่างไร
ใช ใช่ ครับ อืม ครับนี่คือปัญหา
ปัจจุบันนี้นะครับทาง <laughs> ใช่ครับทางสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามี
อืม
การสร้างแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมานะครับเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันฮาลาลไทยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันฮาลาลไทยเนี่ย
อืม
ผู้บริโภคทั่วไปผู้ประกอบการหรือใครก็ได้สามารถที่จะไปโหลดใน
ครับ
App Store ได้เลย
อื
ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ
มครับ
iOS ก็สามารถเข้าไปโหลดได้พิมพ์คำว่าฮาลาลไทยแล้วเราโหลดแอปตัวนี้เก็บเอาไว้ในสมาร์ทโฟนเราเสร็จแล้วสมาร์ทโฟนตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสแกนตัวสินค้าซึ่งมันจะมีสามช่องทางในการที่จะทำให้เราสามารถรับรู้ได้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะมั่นใจว่ามีฮาลาลได้ยังไงหนึ่งก็คือ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เราจะเอาเลขโค้ดสิบสามหลักนะครับหรือสิบสองหลักที่อยู่ประจำผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยพิมพ์ลงไป
ครับอืม ครับ
ในช่องค้นหาเสร็จแล้วเราค้นหาปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยมีทั้งรูปภาพมีทั้งเลขรับรองฮาลาลมีทั้งวันที่รับรองมีสถานที่ผลิตมีเจ้าของแบรนด์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เราสามารถจะติดต่อกับผู้ผู้ขายได้อย่างไรผู้ผลิตอย่างไรจะมีรายละเอียดอย่างนี้บอกทั้งหมดเลยทีนี้ปรากฏว่า
อืม อืม ครับ ครับ อืม อืมครับ
เลขสิบสามหลักหรือสิบสองหลักเนี่ยที่อยู่ใน
ครับ
ด้านล่างของเครื่องหมายรับรองฮาลาลเนี่ย
ฮะ
ไม่ชัดเจนโอเคเรามีอีกช่องทางหนึ่งเราสามารถใช้
อา อายังไงครับ
เลขอย.ได้ อย.
อ๋อ
อันนี้ก็จะชัดเจนก็กดเลขอย.เข้าไปนะครับมันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถแสดงผลออกมาได้เหมือนกันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ฮาลาลจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับ อืมครับผม
ส่วนที่สามนะครับ
อืม
เลขอย.อาจจะมองไม่เห็นนะครับหรืออาจจะไม่ชัดเจน
อืม <chuckles>
ในผลิตภัณฑ์ทุกตัวฮะอาจารย์จะมี
อืม อืม
เขาเรียกอะไรมีบาร์โค้ดอยู่
อา บาร์โคด ใช่
อ่าแอปนี้สามารถจะสแกนบาร์โค้ดได้ครับแล้วก็จะขึ้นมาทันทีเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮาลาลจริงหรือไม่อย่างไรซึ่ง
อืม ครับ
ผู้ประกอบการที่เข้าสู่การรับรองฮาลาลเนี่ยก็จะมีเลขประจำฮาลาลโค้ดน่ะนะครับประจำผลิตภัณฑ์จะมีเลขอย.ที่ต้องยื่นนะครับเลขอย.ให้กับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็มีเลขบาร์โค้ดที่จะต้องยื่นให้สามช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นเข้าถึงนะครับ
ครับ ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่แท้จริงได้ครับ
ครับผม โอ้โฮ อันนี้เยี่ยมมากเลยนะครับ ต้องขอชื่นชมนะครับ เพราะว่าทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
เอาละครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นะ ในส่วนงานฮาลาลนี่คือการปูพื้นนะ โดยภาพกว้างนะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบร่วมกัน และเราคงจะมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเวลาอันเหมาะสมถัดไปนั่นเอง วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับ เอ่อ คุณสมศักดิ์ สุโอ๊ตนะฮะ หัวหน้าวิชาการส่งเสริมระบบคุณภาพฮาลาลฝ่ายกิจการฮาลาลนะครับ สลามอะลัยกุมครับ
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับ สำหรับช่วงหน้าต่างกอทวันนี้นะครับ เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์